ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาและรีรันเวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ เรดิโอเบตง ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช โดยทีมข่าว สวทเบตง
นายกรัฐมนตรีรับทราบรายงานสถานการณ์ชายแดนดีขึ้นกัมพูชากลบแนวสนามเพลาะพร้อมปรับกำลังกลับที่ตั้งเดิมเหมือนปีที่แล้วย้ำ สิบสี่ มิถุนายนนี้คุย JBC ต่อค่ะนายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยค่ะว่าในการประชุมคณะรัฐมนตรีวันที่ สิบ มิถุนายนนี้นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมนายมาริศเสงี่ยมพงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศได้รายงานต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีค่ะว่าขณะนี้ได้ดำเนินการให้พื้นที่ช่องบกจังหวัดอุบลราชธานีกลับไปอยู่ในสภาพเดิมเหมือนเช่นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยรัฐบาลกัมพูชาได้ดำเนินการตามการเจรจาของรัฐบาลไทยเป็นที่เรียบร้อยโดยได้กลบคืนคูเลตหรือแนวสนามเพลาะคืนสู่สภาพเดิมและปรับกำลังกลับไปอยู่ในที่ตั้งเดิมตามข้อตกลง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ทั้งนี้ค่ะรัฐบาลพร้อมร่วมประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชาหรือ JBC ในวันเสาร์ที่ สิบสี่ มิถุนายนนี้ค่ะด้านพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมยืนยันค่ะว่าประเทศไทยยืนยันไม่รับเขตอำนาจของศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือ ไอ ซี เจ หรือศาลโลกส่วนการแก้ไขปัญหาชายแดนได้เสนอให้ไม่มีการปิดด่านถาวรโดยเน้นหลักการเรื่องความปลอดภัยของประชาชนเป็นหลักโดยได้ลำดับความสำคัญค่ะเช่นการจำกัดคนเข้าออกจำกัดเวลาปิดการปิดบางจุดหรือปิดตลอดแนวตามสถานการณ์ความเหมาะสมโดยมีเป้าหมายสำคัญให้ประชาชนได้รับความปลอดภัยค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ เรดิโอเบตง ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช